สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาซ่อมลำโพง Marshall นะครับ Marshall Tufton นะครับ อาการของเครื่องนี้คือเสียบปลั๊กนะครับแล้วขึ้นแบบนี้นะครับ รูปก้อนแบตกระพริบนะครับ จะมีเสียงแปะแปะแปะตลอดเวลานะครับ แกะบอร์ดออกมานะครับ จะเจอ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ บริเวณแถวๆนี้นะครับ โดนน้ำมาทั้งเวิ้งเลยนะครับ ตัวนี้ตัวแรกนะครับ ตัวนี้คือตัวที่สองนะครับ ตัวที่สาม ตัวที่สี่นะครับ หลังจากทำความสะอาดนะครับ พอจ่ายไฟเครื่องครบวงจรนะครับ ตัวนี้นะครับ ออกอาการนะครับ ไอ ซี ช็อตไหม้บริเวณตรงนี้นะครับ ต้องทำการเปลี่ยน ไอ ซี ตัวใหม่นะครับผมซ่อมเสร็จนะครับ เปิดเครื่องนะครับ เครื่องเปิดติดแล้วนะครับ รูปแบตขึ้นแล้วนะครับ ทดสอบต่อบลูทูธกับโทรศัพท์นะครับ เปิดเสียงนะครับเบาเสียงเบส เบาเสียงแหลมนะครับ เร่งเสียงแหลม เพิ่มเสียงเบส เบาเสียงครับ เครื่องใช้งานได้เป็นปกตินะครับ สนใจซ่อมลำโพง Marshall นะครับ Tufton นะครับ ทักร้านทีทามโมบายได้เลยครับผม สวัสดีครับ